ตอนนี้ก็พักนะคะ รอให้หน้าปูนแห้งก็ไปขัดหน้าปูนนะคะ
ว่าบอกว่าจังไหน
จังเลย
นี่ภาษามาแล้ว
จ้าด้วยลูกจ้าขอบคุณค่ะ
เก็บผัก
จ้าโอ้ย
กระแรงหน่อย กระแรงหน่อย
กระแรงน้อยนี่แปลว่าอะไร
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมลูก
อ๋ออร่อยทำไง อร่อยทำไม ยกโป้ง เอออ่ะ
ครูมาส่ง
ไหมนะยังนั่งอยู่กับย่าชีลูก นั่งอยู่กับย่าชีแล้ว นั่งอยู่กับย่าชีนั่งอยู่กับย่าชี
แล้วใครไปรับมินน้อยคะ
เร็ว
ฮะใครไปรับมินน้อยคะ
พอดีแล้วเดินอย่างเงี้ย เดินอย่างเงี้ยวินพอดี
มาอย่างอ่ะ
แม่ตู่มาหยัง
ฮะโอ้ยลืม
แม่ตู่มาหยัง
เอ้าเป็นวินเป็นวินเป็นวิน
FC วินหัวแล้วลูกเอ้
เขาล่าง
ย FC จะวินหัวแล้ว
ไม่ได้รับอนุญาตต้องเคลียร์
นั่น
โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว
ของเล่นแล้วเนี่ย
อันตราย
ได้ของเล่นแล้วเนี่ย
มันน่ะแบต
ฮะ
เออก็ยังว่านี่แหละ
ฮะ
ไป
วันนี้ยา
เก็บแล้วบอก
เมื่อโต
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อมเสมอ
เออเดี๋ยวไอ้เอารถไปส่ง
โอ้ยส่งอีก
เออเอากันส่งกันเนาะ สิไปสิมากกับบอกกันตัวจะได้ไปส่ง
ปุ๊
ไปมักจอบหลอย
ปุ๊
ไปกลางดึกด่วนกลางดึก
เดี๋ยวแป๊บนึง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 ยังไม่ได้กด
เจ้าล่าออกตอนไหน
โอ้ยลาออกตลอดละยามเราใส่
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้สิตายแล้วเด้เฮ้ย ฝนมันบ่ตกเป็นอาทิตย์เดี๋ยวเด้เฮ้ย
อยู่เฮือนข่อยคือตก
อย่านะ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  อย่านะอย่านะอย่านะ
ท่าดีอยู่แถวบ้าน
ระหว่างที่เทปูนเสร็จแล้วก็มาพักกันนะ FC อย่าแล้วอย่าแล้วมินน้อยก็เลิกเรียนพอดี
สมบูรณ์ขนาด
มินน้อยก็เลิกเรียนพอดีเลยนะคะ
แถวนั้นสมบูรณ์แน่นอนเหมือนน้ำเทียงกันเนาะ
ฝนตกตลอด
มินน้อยก็เลิกเรียนพอดีค่ะ มินน้อยก็เลิกเรียนพอดี
เห็นรอยยิ้มที่สดใส
มินน้อยก็เลิกเรียนพอดี
ก็ดีใจเนาะ
วันนี้คุณครูสอนอะไรคะ คุณครูสอนอะไรคะ คุณครูสอนอะไรคะบอกป้าแอนหน่อยลูก นะบอกป้าแอนหน่อยลูก
แกล้งเอาอีกนะ
โดนลุงเสือแล้วโดนลุงเสือแล้ว
เก่งทำคลิป
โดนลุงเสือข้างหลังแล้วน่ะ
ได้หลากหลายเป็นกำลังใจให้นะ
อย่าตกใส่ลุงเสือ
โอ้ ยมีตลก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
ตั้งซื้อคลิปจังไหนตั้งซื้อคลิปจังไหน
ดูลุง
ไม่กินแล้วลุง
ปวดตานะ
ก็ยังมาถามเพื่อนเหรอบ่บอก
อ้าว
คอนเทนต์กระเจ้าทั้งนั้น
แป้งไว้ว่ามันหมดกินแล้วมันเนาะ
13 14เส้น
มันหนาค่ะลุง
อืม
มันหนามากเลย
นะ
ไม่เราไม่เทนานแล้วไงมันมองดูมันน้อยไง8 เมตรอ่ะ
ใส่เกือบลูกใส่เกือบ มาค่ะเกือบโอ้ยละล้มน่ะนะ
ไปเห็น
คนนะ แม่น
ตะเกียบเพื่อนนั่น เกิดปัญญาใหญ่บาด
ซูมซูม
ลานไปบ่
เขาจะเครียดหาหน้าที่เลย
เอามาเลยแม่
หาหน้าที่เลยนี่
ไปยังบ่ได้แล้วอยู่
หาหน้าที่เลยนี่
ไปสำรวจแล้วมินน้อย
ไปยังบ่ฮู้เลย
ไปสำรวจกันลุง
ต้องเครียดอะไรเลย
เที่ยวปูนะคะวันนี้นะคะ
มาเครียดเลย
นะคะ
ขอบคุณค่ะแรงไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ลุงช่างเตรียมตัวแล้ว มาแล้วนะคะ ไปร่วมด้วยช่วยกัน ฮะ
เอาให้พอดีแล้วค่อยถอยออกไปลูก ค่อยปรับไปนะ
ปูนนะ
วันละ 5 คิวครับ ก็แต่อันนี้เออ จ่ายตังค์เลยนะ ว่าไงครับ
แต่มายังป้าแตนมายังแกตัง
ว่าไงครับ
มีหน้าที่แค่นี้นะเจ้า มีหน้าที่เท่านั้นแหละเจ้ามาจ่ายตังค์
ครับหนาครับ10 กว่าเซน13 เซน ครับ มันต่ำดิคือมันต่ำ
มันปึ้งมันหนาบ่
มันหนามันแข็งแรงกว่า
หนามันแข็งแรง คิดว่าอยากรู้ว่า
งาน
เดี๋ยวหากัน หามันกัน ตัดมาเหรอ
หนาวบ่ลมหนาวมากเลย
โอ้ยหนาวแล้วหาเมียอยู่นี่ หาเมียอยู่
หนาวก่อน
เออก็หนาวเนาะ เออ หาเมียอยู่ อีกแล้ว
ล้าง เปิดน้ำมา
ทะเบียนยังวะ
อุปกรณ์พวกมูพวกอะไรไปล้าง
8452
ถ้ามันบอกเป็นน้ำยามันต้องล้าง
ลงเสร็จแล้วนะคะ ลุงก็จะปาดหน้าปูนนะคะ วันนี้ก็คงจะได้ล็อกนี้แหละค่ะ เพราะว่า มาค่ำเนาะ รถปูนมาค่ำ ไปแล้ว ก็คงจะทำไปวันละล็อกสองล็อก
นั่นท้ายสันดอกกับผัวเพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียวหั่น ท้ายนี่พวกข่อยนั่งซับลาบผัวข่อยเฮ็ดงานผู้เดียววางสิ
โอ้ยล่มคือพัดล่มกับพัดหูแห้งแล้วอะ ล่มกับหางพัดหูแห้ง
พวกข่อยนั่งซับลาบเบิ่งผัวข่อยเฮ็ดงานผู้เดียววางสิ เออเออ
ไอ้แนวขัดซื้อมาหามึงเด้อ
โอ้ป้าแตนว่าบ่ นั่นโอเค ป้ามาขัดหน้าปูนแล้วมาแรงเด้อ
ฉันสิไปปูผ้าปู
ไล่สดไล่สดกัน
เจ้าอย่าไปให้เราครับไปเรียนขาดเมื่อนั้นยาแนวในสามแผ่นหนึ่งกระเบื้องอะไร
อย่าแนวสามแผ่นอย่าแนวสามแผ่นกับกล้วยอยู่สามมือดิ
เป็นไข่
เทลาน องค์ปู่นะคะ
เจ้าเป็นพันสองพันผมว่า ปล่อยดีแล้วว่า นะ
รอขัดหน้าปูนนะคะ
เจ้าสิทายมาอย่างนี้
เอา
นี่แม่
ความลับเลย
อันนี้บอก
นี่นะคะ โอ้
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง